สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
วันนี้พบกับ ช่อง Big Family วันนี้พบกับ
Big Family นี่ค่ะน้องยาดากับป๊าป๊า
ป้าป้า
วันนี้เรามารีวิว
แล้ววันนี้เรามา มีอะไรให้เพื่อนๆดูมั่ง
เยลลี่
มีเยลลี่ของไบตี้อ่ะให้เพื่อนดูสิ นี่ <laughs> มองเห็นยาดาไหมวันนี้ อันนี้บัง
วันนี้เพราะว่าวันนี้ใช้ของสูงหน่อยก็จะไม่ค่อยมอง
โอเค แล้ววันนี้เรามีไบตี้มาเป็นเป็นเยลลี่รสผลไม้รวม มีห้ารสชาตินะ เดี๋ยวเราจะให้ดู มันมีรสอ่าองุ่นขาว รสเกรปฟรุต แล้วก็รสบลูเบอร์รี่ แล้วก็เมลอน แล้วก็ลูกพีช เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ทุกคนชิมกัน แล้วก็วันนี้เรามีอะไรอีก
น้ำ
มีน้ำอะไรนี่คนละแบบ
อันนี้มีรสสตรอเบอรี่เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ
ของป๊าป๊าเป็นรสส้ม เป็นน้ำส้ม
มีม
ข้างในเป็นวุ้นเหมือนวุ้นมะพร้าวเนาะ
ี มีอ้วนอ้วนมีคนอ้วนอ้วนใส่ชุดสีส้มๆชอบแกล้งโดบิตะมากเลย
ชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
จำไม่ได้แล้ว
ชื่อใจแอน
เอ๊ะน้ำลายติด
<laughs> โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมกัน มาชิมกันยายดาชิมอันไหน
ชิมอันนี้
อันนี้ป๊าป๊าชิมโดเรมอนนะ โอเค
เปิดง่าย
เปิดง่ายไหม นี่ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆก่อน สวยไหม อ่ะชิมเลย ฮึบ ฮึบ ชิม อืม รสส้มอร่อย รสส้มอร่อยหอมมากเลยนะเพื่อนๆ
สตรอเบอรี่ก็อร่อย
อร่อยนะ เดี๋ยวป้าลองชิมรสสตรอเบอรี่บ้าง เวลาชิมรสส้มดิ นี่ป้าก็มีอีกหนึ่งขวดเหมือนกัน ชิซุกะ
พี่ก็มีพี่ก็มีอีกหนึ่งขวดเป็นโดเรมอน
โดเรมอน อืม อืม
ด้านล่างของป๊า
หยดเลยอ่ะ
ป๊าด้านล่างของป๊ามีวุ้นเยอะมากป๊าลองดูสิ
อืม ไหนดูสิ
มีเยอะมาก
อืม วุ้นเต็มเลย
ของหนูก็เยอะอยู่นะ
อร่อยไหมเอาชิมดิ ยายดาชอบอันไหน ชอบอันไหนสองสีนี้ สตรอเบอรี่กับรสส้ม รสสตรอเบอรี่ใช่ไหม ป้าก็ชอบเหมือนกัน แต่ป้าชอบรสส้มมากกว่า ทีนี้เรามาชิมอันนี้ต่อ
ไม่ชอบค่ะ
เอาไหม
เยลลี
อ่าอันนี้เป็นเย่ลลี่ ผลไม้ ห้าแบบ
เดี๋ยวหนูแกะเลย
เดี๋ยวเรามาชิมกัน ให้ยาดาแกะ ฉีกได้ไหม ฉีกใส่ตรงนี้เลย นี่ เห็นไหม ให้เพื่อนๆดูกัน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกัน นี่นะ นี่ มี ให้เพื่อนๆดูก่อน นี่มี สีอะไรอะลูก
อันนี้สีม่วง
สีม่วง อันนี้สี
สีชมพูชมพู
นี่ อันนี้ก็น่ากิน มาเรามาแกะชิมกันเลยไหม แกะชิมกันเลยไหม
เขียว
แกะชิมกันเลย
หนูเอา
ให้ยายดาเลือกให้ป๊าดีกว่า
ป๊าอันนี้เป็นรส เมลอน
เมลอนโอ้ very good ทายถูกด้วย <laughs> เมลอนอ่ะของยายดารสอะไรจ๊ะ
หนูเอารสนี้
นี่อะไรลูก เอาลูกแพรโอเคไหนเนี่ยแพรหรือพีช อ๋อลูกพีชลูกพีชอ่ะมาเรามาชิมกันเลยตึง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 
ได้แล้วนี่ไง
เฮ้ย ข้างในมีหลายอันเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูดิ นี่ข้างในมีหลายอันเลย <laughs> มีกี่อันอ่ะ หอม นี่ข้างในมีมีอันเล็กๆนะเพื่อนๆเนี่ยดูดูนี่
หกอัน
หกอันเหรอ อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าป้อนยายดาอืมหอมมากเมลอนหอม ปึ๊บ ลูกพริกก็หอม โอเคเดี๋ยวเราพักไว้ก่อน อันต่อไปดีกว่า สีไหน อืมลูกพีชหอมมากเลยอะ หอมแบบหอมขึ้นจมูกอะ นี่ของป๊าป๊าอะไรจ๊ะ
องุ่น grape
grape องุ่นอ๋อนี่ไงรูปองุ่นตรงนี้ grape
อันของหนูเป็นบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่โอเคบลูเบอร์รี่อ่ะหนึ่งสองสามจะมาแกะกันเลย เฮ้ยสีสวย นี่ อ่ะพร้อมกันนี่ของป๊า มาหนึ่งสองสามฮึบ
อร่อยมาก
เคี้ยวแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ดิ
อร่อยมากอร่อยมาก
อืมก็อร่อยเนาะอืม อืม ต่อไปเหลืออีกหนึ่งอัน เมลอนกินไปแล้วอันนี้อันนี้ใช่ไหม อันนี้คืออะไรหรอนี่รสส้มเหรอ
ส้ม
อ่ะรสส้มใครจะแกะให้ป้าให้ยาดาแกะก็ได้อ่ะ
เนาะ
อ่ะหนูแกะเลย อันนี้พีชแกะไปแล้ว ให้เพื่อนดูดิให้เพื่อนดูดิสีส้มเป็นไงอ่ะอ่ะส่งให้เพื่อนดู นี่สีส้มเป็นแบบนี้นะ
มันสี พีช
อ่ามากินพร้อมกันหนึ่งสองสาม อืม หอมเหมือนกันนะ
เอาพักไว้ก่อน
อืม ยาชอบรสไหน
ชอบรสนี้
ป้าชอบเมลอนอ่ะเมลอนกับพีชหอมมากเลย
หนูชอบรสนี้แล้วก็บลูเบอร์รี่แล้วก็
อ้าว
รสพีช
ชอบหมดเลย
ชอบหมดเลย หนูชอบเมลอน orange แล้วก็พีชแล้วก็ grape แล้วก็บลูเบอร์รี่
โอเค very good อ่ะกินติดคอแล้วทำไง กินน้ำดื่ม J-Mix รสสตรอเบอรี่กับ น้ำดื่ม J-Mix รส orange
อันนี้ของ
อันนี้ของหนู อันนี้ของป๊า อันนี้ของ อ่ะ กินได้เลย นี่
แต่ว่าของหนุ่มจะน้อยกว่านะ
<laughs> โอเค
ของหนูจะน้อยกว่าของปาจะมากกว่า
อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเรากินน้ำกัน มาชิมน้ำกัน นี่ซ้ำโอเค งั้นเดี๋ยวเราขอตัวเพื่อนๆไปกินกันต่อไหม ลาเพื่อนๆไปก่อนไหม เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้านะ โอเค บ๊ายบายก่อน
เดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจให้น้องยาดามินทำคลิปต่อไปด้วยนะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ น้อง BigFamily ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love ๆนะคะ
บ๊ายบาย love จุ๊บ <laughs> จุ๊บที อืม